ตอนที่สองร้อยหกสิบสอง ผู้อาวุโส แห่งแท่นบูชาลึกลับ ท่านเองหรอกเหรอ ไม่ นี่ไม่ใช่ท่านผู้อาวุโส มันเป็นเพียงร่างพลังงานเหมือนกับหมีน้ำแข็งจิ้งจอกหิมะ พยัคฆ์เยือกแข็งกับหมีน้ำแข็งจิ้งจอกหิมะ พยัคฆ์เยือกแข็ง แต่รูปร่างของมันนั้นเหมือนกับผู้อาวุโสเกือบทุกประการ ทั้งสองต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่ เนื่องจากพวกมันเป็นพลังงานชนิดเดียวกัน งั้นคงต้องผ่านบททดสอบของห้องฝึกเทพน้ำแข็งด้วยวิธีเดียวกัน นั่นคือการเอาชนะแก แน่นอนว่ามันไม่ใช่ผู้อาวุโสคนนั้น เพราะระดับพลังของมันต่างจากเขามาก ถ้ารุ่นพี่จากแท่นบูชาลึกลับลงมือ ฉันคงทำได้แค่ป้องกันตัวเท่านั้นแหละ มันจบแล้ว นี่คือระดับความยากของบททดสอบในห้องฝึกเทพน้ำแข็ง แม้ว่าจะยากกว่าห้องฝึกฝนอีกสามห้อง แต่ก็ไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้เลยแฮะ เสียงนั้นบอกว่า ให้เข้าไปในห้องฝึกเทพน้ำแข็ง เพื่อรับสมบัติที่ตกทอด ตอนนี้ผ่านบททดสอบแล้วทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยล่ะ กลายเป็นว่ามันยังสามารถรวบรวมเป็นร่างพลังงานได้อีก เป็นไปได้ไหมว่ามันสามารถรวบรวมเป็นร่างใหม่ที่ทุกครั้งที่พ่ายแพ้ บททดสอบนี้มันไม่มีวันสิ้นสุดหรือไงกันนะ
ห้องฝึกเทพน้ำแข็ง ในที่สุดก็เปิดแล้วสินะ ผ่านมากี่ปีแล้วนะ โลกจะเป็นยังไงบ้างนะ จะสงบสุขหรือยัง
นี่ไม่สู้แล้วเหรอ หรือว่าผมผ่านบททดสอบแล้ว
การที่เจ้าสามารถเอาชนะภาพสะท้อน ตอนอายุ ยี่สิบห้า ของข้าได้ ถือว่าเก่งมาก เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว แม้ว่าข้าจะได้พลังแห่งดวงดาวมาตอนอายุ ยี่สิบแปด และโลกก็ได้เผชิญหน้ากับค่ำคืนแห่งดาวตกในตอนที่ข้าอายุ ยี่สิบ
แปด ว่าไงนะ งั้นพลังที่แข็งแกร่งจากภาพลวงตาเหล่านั้น ก็ไม่ได้มาจากพลังแห่งดวงดาว แต่เป็นพลังของผู้ที่แข็งแกร่งก่อนที่โลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มรดกที่ถูกทิ้งไว้ โดยชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ก่อนที่พวกเขาจะเผชิญหน้ากับค่ำคืนดาวตก ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ก่อนที่โลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ความแข็งแกร่งของเขา เทียบได้กับเทพเจ้าแห่งสงครามระดับกลางเลยงั้นเหรอ โอ้ เป็น เป็นไปได้ด้วยเหรอ
นี่คือภาพสะท้อนที่ข้าทิ้งไว้ ไม่สามารถอธิบายสถานการณ์ได้อย่างละเอียด ตามข้ามา
นั่นคือเมืองน้ำแข็ง ก่อนค่ำคืนดาวตกเหรอครับ ฝูงสัตว์อสูรบนทุ่งน้ำแข็งนี้ กำลังสู้อยู่กับคนคนเดียวงั้นเหรอ
ฝูงสัตว์ร้ายบนทุ่งน้ำแข็ง ได้แค่นี้เองเหรอ แต่ความคืบหน้าในการฝึกฝนที่นี่ ก็ถือว่าดี ในเวลานั้น ข้าใช้ทุ่งน้ำแข็งเป็นสถานที่ฝึกฝน เพื่อเป็นการขอบคุณประชาชนในเมือง ที่ให้ข้าใช้สถานที่ฝึกฝน ข้าจึงสร้างภูเขาเทพแห่งน้ำแข็งนั้นขึ้นมาที่นั่น สนามฝึกฝนทั้งสามแห่งที่นั่นมีประโยชน์อย่างมาก ต่อการพัฒนาพลัง การสร้างห้องฝึกฝนแห่งเทพน้ำแข็งนั้น เกิดขึ้นสองปีหลังจากที่ข้าได้รับพลังแห่งดวงดาว เพราะข้าต้องต่อสู้กับศัตรูที่น่ากลัว ข้าจึงกังวลว่ามรดกจะสูญหาย เลยทิ้งเบาะแสไว้ที่นี่ มรดกของข้า อยู่ณที่แห่งนั้น
เมืองนี้คล้ายกับเมืองที่เราเคยเห็น ตอนที่อยู่แท่นบูชาเพลิงเลย จากหลักฐานทั้งหมด บ่งชี้ว่าผู้อาวุโส จากแท่นบูชาลึกลับมีโอกาสสูงมาก ที่จะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในอดีต นั่นหมายความว่า ฉันที่เป็นเจ้าของจี้ลึกลับนี่ จึงเปิดแท่นบูชาลึกลับ ในจิตสำนึกของฉันได้ ทั้งหมดนี่ เป็นมรดกที่ผู้อาวุโสทิ้งไว้
ไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์ก่อนค่ำคืนดาวตก มาเยือนจะแข็งแกร่งมากขนาดนี้ มาสเตอร์ของนายท่าน ท่านต้องเอามรดกของชายคนนั้นมาให้ได้นะ
โอ้โหโอ้โหเห็นด้วยวุ้งวุ้ง กลับไปจีนครั้งนี้ เราต้องหาตำแหน่งของเมืองนี้ให้เจอ เสร็จสิ้น การทดสอบห้องฝึกน้ำแข็ง ได้รับคะแนนคุณลักษณะที่ไม่ปันส่วนบวก สองร้อย อาคารสำนักงานใหญ่ของสหพันธ์ทุ่งน้ำแข็ง อะไรนะ จัวฟาน อัจฉริยะชั้นนำจากประเทศจีน ทำลายสถิติทั้งหมดของภูเขาน้ำแข็ง และเปิดห้องฝึกเทพน้ำแข็งได้อีกงั้นหรือ ผู้บัญชาการสูงสุดของสหพันธ์ทุ่งน้ำแข็ง จริงๆแล้ว มีสถานที่ฝึกฝนแห่งที่สี่ซ่อนอยู่ในภูเขาเทพน้ำแข็งรายงานของพวกคุณ เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ท่านผู้บัญชาการสูงสุด สถานการณ์ทั้งหมดเป็นความจริงค่ะ ฉันไม่ได้พูดเกินความจริงแม้แต่น้อย พรสวรรค์ของคุณจั่วฟานน่าทึ่งมากจริงๆ สมกับคำว่าอัจฉริยะ พวกเราเคยคิดว่าตัวเองมีพรสวรรค์มากแล้ว แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ายังมีคนที่เก่งกว่าพวกเราอยู่ จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมายืนก้มกันแบบนี้เลยนะ ถ้าคุณจั่วฟานออกมาจากห้องฝึกเทพน้ำแข็ง แล้วห้องฝึกนี้เปิดอยู่ตลอด ในอนาคตพวกเรา เรานักรบแห่งสหพันธ์ทุ่งน้ำแข็งของเรา ก็จะมีสถานที่ฝึกฝนศักดิ์สิทธิ์อีกแห่ง ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี สามารถจัดการกับปัญหาของเหมืองแร่ดาวตก และเปิดห้องฝึกฝนที่ซ่อนอยู่แห่งที่สี่ของภูเขาน้ำแข็งได้อีก อัจฉริยะแบบนี้ จะวิเศษขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเข้ามาเป็นคนของสหพันธ์ทุ่งน้ำแข็งของเรา เออ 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 เขาจะมาไหมอะ พลโทฉง คุณคิดว่าจั่วฟานจะเติบโตในประเทศจีนไปได้ไกลแค่ไหน จะสามารถสั่นคลอนอำนาจของห้าตระกูลใหญ่ ในเมืองหลวงของจีนได้หรือเปล่า อัจฉริยะเช่นนี้ ตราบใดที่เขายังไม่ตาย ก็จะกลายเป็นผู้นำในประเทศต่างๆของโลก ฉันคาดการณ์ว่าภายในสิบปี คุณจั่วฟานจะไปถึงตำแหน่งนั้น สิบปี สามารถขึ้นสู่จุดสูงสุดของดินแดนมังกรอย่างจีนได้เลยงั้นเหรอ ความสำเร็จเช่นนี้ คงเป็นสิ่งที่คนอื่นจินตนาการไม่ถึง คนแบบเขา ต้องชักชวนไว้ก่อน พลโทฉงคุณทำได้ดีมาก ต่อไปก็พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มิตรภาพจากคุณจั่วฟานในอนาคต รับทราบ อะอะไรนะ ข้อมูลความจริงเหรอ ผลโทชง ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นในจีน ฉันสั่งให้คุณรับหน้าที่ เป็นผู้บังคับบัญชากองเรือ และพาคุณจั่วฟานกลับประเทศ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นในจีนงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น รับทราบค่ะ ตอนที่สองร้อยหกสิบสาม ใจกลางถ้ำสัตว์อสูรแห่งทะเลจีนตะวันออก เจ้าแห่งถ้ำสัตว์อสูรแห่งทะเลจีนตะวันออก
งั้นนี่ก็คือเจ้าแห่งถ้ำสัตว์อสูรทะเลจีนตะวันออกจริงๆสินะ ต้องระวัง ห้ามส่งเสียงเด็ดขาด ไม่งั้นฉันตายแน่ๆ โอ้ คิดไม่ถึงว่านี่ชีวิตที่ฉันมีต่อตระกูลเซิ่งในเมืองหลวงจะต้องมาชดใช้ด้วยวิธีนี้ โอ้โอ้ การรบกวนการนอนหลับของเจ้าแห่งเทพอสูรนั้นไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตาย โอ้ย ช่างมันเถอะ ชีวิตหนูขี้ขลาดอย่างฉัน อยู่มาได้ตั้งหลายปีก็เป็นบุญโขแล้ว ตายก็ตายวะ เหม็น เหม็นมาก ใครหนูตัวไหนที่กล้ามารบกวนการนอนของข้า โอ้ ที่แท้ก็เป็นหนูในคราบมนุษย์นี่เอง
โอ้ ถูกจับได้แล้ว จบกัน ชีวิตต่ำต้อยของฉัน ต้องจบลงที่นี่แล้ว รีบวางอุปกรณ์บันทึกภาพแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีดีกว่า
เวรแล้ว เจ้าตัวรักคงถูกปลุกด้วยเสียงรบกวน ใคร ใครปลุกข้า ไอ้ตัวที่รบกวนการนอนของข้า ข้าจะฉีกมันเป็นชิ้นชิ้น นี่มันอุปกรณ์การบันทึกภาพของมนุษย์ <laughs> นี่มัน จัวหุย ที่นั่น ในอาณาจักรมนุษย์พวกเขาไม่ได้บอกว่าชายคนนี้ ถูกประหารไปแล้วหรอกเหรอ กลายเป็นว่าพวกมันโกหกเราสินะ ไอ้พวกขี้โกหก มนุษย์พวกนี้เชื่อไม่ได้ จัวหุย ครั้งนี้ข้าจะลงมือจัดการกับเจ้าด้วยตัวข้าเองเหล่าสมุน จงติดตามข้าไปล้างแค้นศัตรู สงคราม สงคราม
โอ้ พวกมันไปแล้วเหรอ เจ้าแห่งถ้ำอสูรแห่งทะเลตะวันออก กำลังมุ่งหน้าไปโจมตีคุกลอยฟ้า ช่างมันเถอะ ชีวิตและความตายของผู้อื่นไม่ใช่เรื่องของฉัน ชีวิตต่ำต้อยของฉัน ขอแค่มีชีวิตอยู่ก็พอ อ่าฮะ ออกมาจากรังของเจ้าทะเลแห่งตะวันออกได้ ทั้งที่ยังมีชีวิต นับถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้ว อ่ะฮะฮะฮะ เอา ไม่น่าดีใจก่อนจะหนีออกมาได้เลย ฮ่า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  ช่างเป็นเวลาที่ดีจริงๆ จริงสิ จั่วฟานเด็กคนนั้นเป็นหนังพยัคฆ์ไม่ต่างจากพ่อของเขาเลย เขาเป็นเทพสงครามระดับกลางตั้งแต่อายุยังน้อย โจฮุย แกนี่มันโชคดีชะมัดเลยแฮะ ได้ลูกชายดีๆแบบนี้ ฮ่าฮ่า เมื่อจั่วฟานก้าวเข้าสู่ เขตแดนเทพสงครามระดับสูง วันนั้น นายจะมีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นโทษ และถูกปล่อยตัวออกจากคุก อืม ถึงเวลานั้น ฉันจะรอดูว่าใครจะยังกล้าต่อว่าแก ทั้งๆที่แกไม่ได้ทำอะไรผิดอีก แท้จริงแล้ว จั่วฟานน่ะเป็นเด็กดี ส่วนตัวฉันน่ะ สู้ลูกชายของฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ ตอนที่ฉันอายุเท่าเขา ฉันยังทำตัวเกเรอยู่ในโรงเรียนทหารอยู่เลย จั่วฟาน เราไม่เจอกันแค่แป๊บเดียว ไม่คิดเลยว่าเธอจะมาอยู่ถึงจุดนี้ได้ โอ้ โอ้ เสียงอะไร เกิดอะไรขึ้นนะ ฮะ กลิ่นอายนี้ มัน มัน
จัวหุย ไอ้มนุษย์สารเลว โผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าจะฉีกเจ้าให้เป็นชิ้นๆไปเลย
การโจมตีของเจ้าแห่งถ้ำสัตว์อสูรช่างน่ากลัวจริงๆ โอ้จบเฮแล้วจบเฮแล้วพวกเราจบเฮแล้ว
จัวหุย โผล่หัวออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นข้าจะฆ่าทุกคนในคุกแห่งนี้ให้หมด
จัวหุยแกไม่ควรไปนะจัวหุยแกแก ตงเฉวียน ขอบคุณสำหรับช่วงเวลานี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของฉัน ไม่สามารถทำให้แกต้องลำบากไปด้วยกัน โอ้พลังนี้นี่จัวหุยจริงๆแล้วแก ใช่แล้ว ฉันคือเทพแห่งสงคราม ฉันมาที่นี่ เพื่อต่อสู้กับแก ปล่อยพวกบริสุทธิ์ไปซะ เจ้าแห่งถ้ำสัตว์อสูร แห่งทะเลตะวันออก บุกโจมตีคุกลอยฟ้า พ่อ พ่อ คุณจั่วฟานเราใกล้ถึงแล้วค่ะ เออนั่น คุณจั่วฟานเขากำลังจะไปไหนน่ะ เหลือเล่นช้าเกินไปผมไม่มีเวลาด้วยผมขอล่วงหน้าไปก่อนนะโอ้โหเหาะไปด้วยครับ พ่อครับผมกำลังไปช่วยพ่อแล้ว รอผมก่อนนะครับพ่อ โอ้เดี๋ยวก่อนเบจิต้า อย่าห้ามฉัน ฉันจะไปช่วยทลัง